รู้สึกภูมิใจมากครับที่เป็นส่วนหนึ่งของสถาบันเทคโนพระจอมเกล้าลาดกระบังครับเป็นสถาบันที่มีเกียรติครับแล้ว ทำงานตอนนี้ทำกับบริษัทซีเมนต์ครับ
สุดยอดสุดยอด
สุดๆครับวันนี้สุดๆภูมิใจมากครับ
ได้อะไรกลับไปเยอะครับ ก็ทำให้เราปรับตัวกับสังคมอื่นได้ได้ไว
ที่ได้ใส่ชุดคุยแดงจากสถาบันนี้นะครับก็ตอนนี้ก็ยังไม่ทำงานครับเรียนต่อโทอยู่ที่นี่เหมือนกันครับ
ครับ
ครับอยู่ไทยตะเกนากาเหมือนกันนะครับเป็น Civil Engineer
หนึ่งสองสาม สถาบัน เทคโนโลยีพระจอมเกล้า ของเราเลิศหรูมิ่งเราไม่เคยอับเฉาถิ่นเราวิไลเป็นเหนือใคร
ให้ให้ไปท้ายแถวเราตรงนี้เนี่ยชดนะถ้าไหลสูงกว่าคนข้างหน้าก็หยุดมาครับไหลเทียบกัน เย้ ขอบคุณค่ะ วิศวะกรม
เลยก็รู้สึกว่า นี่แหละบ้านของเราแล้วก็ อย่างว่าอะไรเนาะเราก็เรียนจบแล้วก็ขอบคุณนะคะสถาบันแห่งนี้ที่ทำให้ชีวิตวันนี้ดีมากนะคะ
ชีวิตดีไอคนนึงค่ะ
ก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจที่ตัวเองประสบความสำเร็จแล้วก็จบจากที่นี่กลับมานี่ก็คิดถึงอย่างนี้เจอน้องๆเจอเพื่อนๆอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วกิจกรรมที่นี่สนุกมากแล้วที่หลังจากที่ไปทำงานก็รู้ว่าเออลาดกระบังเราอ่ะรุ่นพี่รุ่นน้องเราแน่นมากใช่
โอเคถึงจะจบไปมิตรภาพไม่มีเปลี่ยน
ใช่
ใช่ค่ะก็รู้สึก ดีใจแทนพี่ๆนะคะก็ภูมิใจแทนนะคะก็แสดงความยินดีด้วยค่ะพี่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เทคโนโลยีการเกษตรค่ะ
อ๋อรุ่นพี่เราเอง
ภูมิใจมากค่ะ
แล้วไงอีกแบบ
ดีใจ ดีค่ะที่นี่ดีมากแบบให้ความรู้ทุกอย่างมันมากกว่าความรู้อ่ะมันได้ทุกอย่างได้เพื่อนได้พี่ได้น้องมันสอนทุกอย่าง
น้ำตาจะไหล
ดีใจมากค่ะ
ดีใจมากคุณแม่ภูมิใจไหมสาว
ภูมิใจจ้ะ
คุณแม่น้ำตาจะไหล ค่ะ อยู่กับคนมีตำแหน่งค่ะพี่บัณฑิตเป็นคนมีตำแหน่งว่าที่ร้อยตรีและเป็นประธานรุ่นคณะวิศวกรรมศาสตร์อ่าวันนี้เราจะมาทราบความรู้สึกเป็นไงบ้างคะพี่จบแล้วจากรั้วพระจอมของเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีใจค่ะที่จบไปด้วยชื่อของพระจอมเกล้าก็คือเดินไปที่ไหนเนี่ยก็จะมีความภาคภูมิใจเพราะว่าเอ้ยจบรั้วพระจอมเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยมันมันก็ดูเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งก็คือตลอดชีวิตเลยปริญญาตรีมันต่างมันมันก็ดูดีอะค่ะก็รู้สึกดีแล้วก็ภาคภูมิใจ
สี่ปีที่ผ่านมา
ก็สี่ปีที่ผ่านมากิจกรรมในคณะก็เต็มเต็มที่ค่ะรู้สึกว่าคุ้มค่ากับชีวิตในคณะมากๆ
เหนื่อยเหนื่อยแต่ว่ารู้สึกคุ้มค่ากับชีวิตใช่ไหม
มันไม่เหนื่อยหรอกค่ะถ้าเราจะทำกิจกรรมถ้ามันเป็นความสุขอ่ะเออทำยังไงก็ไม่เหนื่อยอันนี้มันเป็นความสนุกอย่าง
ไอดอลเลย
ไอดอลจริง
โอเคก็รู้สึก
มี เอฟ ซี ด้วย
โอเคน่ารักมากเลย
มากเลยก็ขอบคุณคุณพี่มากแสดงความยินดีด้วยนะคะ
บ๊ายบาย พอแล้วเดี๋ยวแบบ
คณะไอทีค่ะ เทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ
อ่าแล้ว
ก็เป็นความภูมิใจอีกขั้นหนึ่งค่ะในชีวิตอะค่ะ ก็ภูมิใจค่ะ ดีใจมากค่ะ
ดีใจมาก โอเค
ค่ะ
พี่น่ารักมากเลยนะคะ ก็ขอบคุณพี่บัณฑิต พี่มหาบัณฑิตด้วยนะคะ มาสคอตน่ารักด้วย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ยินดีนะคะ
ครับบูมห้องเฮดบูมห้องเฮดหนึ่งสองสาม
นี่นะคะเรานะคะก็ได้อยู่กับพี่ๆคณะ วิศวกรรมศาสตร์ภาควิชาอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ
ถือว่ารู้สึกเป็นเกียรติมากที่อยู่ในรุ่น สี่สิบเก้า ด้วย ทั้งเป็น รอสี่แล้วก็รอเก้าก็ถือว่าเป็นเลขมงคลในการจบที่รุ่นนี้ครับผม ใช่ใช่ครับผม
ภูมิใจมากครับ ก็ที่นี่ไม่ใช่ว่าจะจบกันง่ายๆ ก็ สิ่งที่ได้เรียนจากที่นี่ก็ มีคุณประโยชน์ต่อการนำไปใช้ในการทำงานด้วย ก็ถือว่าสถาบันนี้ก็ได้ให้อะไรหลาย ๆ อย่างกับพวกเราครับ
โอ้ยน่าภาคภูมิใจมากๆเลยนะคะ ถึงอย่างนี้ค่ะพี่ๆนะคะ ก็จะมอบเพลง สถาบันเบาๆให้เราได้ฟัง
เทคโนโลยีพระจอมเกล้าสถาบันเชิดชูของเรานั้นเรื่องลูกดาวเด่นในสังคมสถาบัน ที่ชนชื่นชมนิยมทั่วกันชื่อขจรที่ต้องสำคัญมั่นคงศักดิ์ศรี
โอ้ยเด็ก โอ้ยเด็ก
ทางนี้ลูกมา เก้าบูม
น้ำยังเนี่ย เป็นลมยังเป็นลมยัง
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจมากๆค่ะก็ อดทนกับ ความพยายามของตัวเองแล้วก็ทำให้พ่อแม่ภูมิใจ
ภูมิใจที่เป็น
ใช่ใช่เขาจบ
สี่ปีเป็นไงโอ้ย
จบพระจอม พระนครเหนือแล้วก็ปโทพระจอมลาดกระบัง ยังรอปเอกอีก พระจอมเนี่ย
เอาให้ครบสามพระจอมเลยนะคะอ่ะคุณแม่คุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะกับลูกสาวภูมิใจไหมคะ
ดีใจมากค่ะ
ไม่เก่งแม่อาย
คุณแม่อายไม่เป็นไรค่ะคุณพ่อคุณพ่อรู้สึกยังไงบ้างคะ
อ๋อก็ดีใจแล้วก็เข็นขึ้นฝั่งจบแล้ว เต็มที่แล้ว
ค่ะโอเคน่ารักมากเลยขอบคุณครอบครัวด้วยนะคะขอบคุณนะคะแสดงความยินดีค่ะหอมแก้ม เอาละค่ะตอนนี้นะคะเรานะคะก็ได้อยู่ที่สถานีพระจอมเกล้าค่ะถือว่าสถานที่นี้นะคะติด top five ของสถาบันพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังเลย
มาถ่ายรูปที่นี่
ใช่
ถือว่าเป็นมุมยอดฮิตสถานที่ยอดฮิตเลยเพราะว่าลาดกระบังเราอ่ะขึ้นชื่อว่ามีรถไฟมีรางรถไฟอะไรเรียบร้อยมีเครื่องบินผ่าน
เครื่องบินแล้วก็มีสถานีมีของเราเองด้วยนะคะน่ารักมากเลยนะคะ รวมถึงบรรยากาศในงานสนุกสนานมากมีของกิจกรรมเยอะแยะ นะคะมีการบูมของน้องๆนะคะในคณะภาคสาขาแต่ละคน
ถูกต้องแล้วค่ะซึ่งถึงเป็นการแสดงความสามัคคีในหมู่คณะนะคะในการเป็นลูกพระจอมของเรานั่นเอง
โอเคค่ะเดี๋ยวต่อไปเราจะไปเก็บภาพบรรยากาศโดยรวมนะคะอีกอีกมากมายเลยแหละค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างในงานค่ะไปเลยค่ะ มาจากคณะอะไรคะพี่คะ
ครับผมจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ครับ ภาคสารสนเทศครับไอทีครับความประทับใจครับเพราะว่ากว่าจะเรียนจบมาได้ก็ต้องใช้ความตั้งใจในการตั้งใจเรียนนะครับผมแล้วก็ช่วยงานสถาบันด้วยครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆแล้วก็ได้เป็นลูกพระจันทร์ในครั้งนี้ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้สวมคุยชุดแดงชุดนี้ครับขอให้ตั้งใจเรียนครับผมแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็ให้ขอให้ช่วยงานคณะช่วยงานสถาบันบ้างครับเป็นการฝึกประสบการณ์ในการทำงานในอนาคตเพราะว่า เรียนอย่างเดียวก็ไม่สามารถใช้ชีวิตได้แต่ต้องฝึกการทำงานเป็นทีมด้วยครับ
เตรียมตัว สามรอบสามรอบ สามสี่ P O W E R O P O W E R O P O W E R O
พี่คณะอะไรคะ
อยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะอันนี้ภาควิชา power นะคะ
นี่ทำงานอยู่ที่โรงไฟฟ้าครับที่สระบุรีครับ
อ๋อตรงสายเนาะโอ้หล่อเหลาหล่อเหลาเอาการใช่ย่อยนะคะพี่ล่ะคะ
ตอนนี้ก็ทำอยู่ในเครือบริษัทไทยเบฟครับ
อ๋อพี่สักนิดนึงค่ะ
ผมก็ทำอยู่ในทำผลิตรถ Mercedes-Benz นะฮะ
อ่าโอเคนะคะก็ถือว่าได้งานที่ดีนะคะก็ก็เป็นยังไงบ้างพี่แบบภูมิใจไหมคะที่เราได้เป็นหนึ่งในลูกของลูกพระจอมของเรา
ต้องบอกว่าดีมากครับที่จบจากลาดกระบังไปโดยเฉพาะจบที่ภาค power ด้วย เวลาหางานนี่ก็รู้สึกว่าเออเราได้เปรียบกว่าคนอื่นเนาะหางานง่ายกว่าเพื่อนด้วย
คล้ายๆใบเบิกทางเนาะ
ดีมากนะใบนี้แบบเปิดแบบกว้างเลยไปได้ทั่ว
พี่ภูมิใจไหมคะได้เป็นลูกพระจอม
ภูมิใจครับพอได้จบ power แล้วรู้สึกว่าอะไรๆก็ง่ายขึ้นเยอะครับ
คุณพ่อภูมิใจไหมคะที่ลูกๆของเราได้ประสบความสำเร็จในวันนี้
ภูมิใจแน่นอนครับ
จะมีเคยได้ยินกันมาบ้างนะคะว่าเราลาดกระบังของเราเนี่ยมีวิทยาเขตอีกหนึ่งวิทยาเขตนั่นก็คือวิทยาเขตชุมพรนั่นเองนะคะก็คือพี่ๆเขามาจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังวิทยาเขตชุมพรเขตอุดมศักดิ์นั่นเองค่ะนี่มาจากชุมพรกันเลยทีเดียวนะต้องบอกเลยว่า พี่เขาเนี่ยถึงเรียนที่ชุมพรก็มารับกับพวกเราที่ลาดกระบังที่นี่เช่นกันไหนลองให้พี่ๆพูดถึงหน่อยว่าเป็นไงบ้างคะจบการศึกษาเป็นไงกันบ้าง
ค่ะก็ที่ชุมพรนะคะก็รู้อย่างแรกเลยก็คือ ธรรมชาติแล้วก็วิวค่ะติดทะเลห่างจากทะเลไม่ไม่กี่กิโลเองค่ะก็ได้เห็นวิวทะเลแล้วแล้วก็เกี่ยวกับสาขาวิชาที่เรียนก็คือเรียนสัตวศาสตร์นะคะก็คือจะมีพวกฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยให้เราได้ปฏิบัติจริงแล้วก็ได้ทดลองการทำงานในนั้น
เนี่ยหาดทรายนี่สะอาดสวยงามมากเลยฮะน่าท่องเที่ยวทีเดียวเลยฮะใช่ครับผม
อาจารย์ก็ใจดีทุกคนนะคะ แล้วก็น่ารักแล้วก็สอนดี
สอนดีค่ะ
ค่ะ ก็เรื่องเรียนเรื่องการศึกษาด้านนี้ก็ไม่แพ้ทั้งสถาบันที่นี่นะคะ ก็เรียนเหมือนกันมีทั้งเรียนทฤษฎีและปฏิบัติเหมือนกันค่ะ
ส่วนดิฉันอยู่คณะวิศวกรรมอิเล็กนะคะ ก็คือการศึกษาอาจารย์ให้ความร่วมมือและก็เป็นที่ปรึกษาที่ดีมาก ค่ะ
ค่ะ โดยรวมแล้วนะคะพี่ๆทุกคนเนี่ยประทับใจนะคะในวิทยาเขตที่ตัวเองได้ศึกษามานะคะแล้วก็มีความชื่นชมนะคะ
เทียบเท่าเลยกับ
พระจอมเกล้าลาดกระบังของเรานะคะก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆด้วยนะคะที่ ได้เป็นบัณฑิตแล้วนะคะก็ ยินดีด้วย ยืนยันนะคะว่าพวกเราเนี่ยคือลูกพระจอมจริงหรือไม่เดี๋ยวจะให้พี่เขาโชว์สเต็ปลูกคอสักนิดหนึ่งนะคะสักท่อนหนึ่งของเพลงสถาบันพระจอมเกล้าของเรานะคะเชิญเลยค่ะ
เทคโนโลยีพระจอมเกล้า ถิ่นของเราเลิศหรูพิงเขามิเคยอับเฉาถิ่นเราวิไลเด่นเหนือใคร แม่น้ำนั้นใสพระราชทานเป็นมิ่งขวัญให้เราสำคัญสถาบันเด่นดี
ค่ะก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้มีวันนี้ค่ะสิ่งที่ผ่านมาก็ ทำได้แล้วใช่ค่ะ
ค่ะมากันที่อีกกลุ่มนึงน่ารักไม่แพ้กันเลยเพื่อนๆมาให้กำลังใจเพียบก็มาจบจากคณะอะไรคะคณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ สาขาวิศวกรรมอาหารค่ะอ๋อวิศวกรรมอาหารบ้าง อันดับแรกเลยก็คือหนึ่งคือความภาคภูมิใจค่ะก็ วิศวะของที่ดีค่ะแล้วเป็นที่หนึ่งเป็นที่พึ่งของสังคมค่ะ วิศวะเป็นที่หนึ่งและเป็นที่พึ่งของสังคมค่ะเย้ ใช่ค่ะ ใจไปด้วยเลย
กับพี่ๆคณะอะไรคะ
สถาปัตย์ครับ
สถาปัตย์เอ่อมาจากภาควิชาอะไรคะ
นิเทศศิลป์ครับ
ทั้งสามคนเลยหรือเปล่า
ใช่ครับให้อะไรเยอะพอสมควร
อืม
อ่าฮะก็โดยรวมก็ถ้าใครอยากเข้ามาต่อแล้วก็ประสบความสำเร็จแบบพี่ก็สอบเข้าให้ได้นะครับ
น่า
ก็ดีครับภูมิใจพอก็เป็นความหวังของพ่อแม่ด้วยก็ค่อนข้างภูมิใจก็ ที่สุดแล้วครับ
ที่สุดแล้วด้วย
ภูมิใจค่ะแล้วก็คณะเราอบอุ่น มีความเป็นพี่เป็นน้องแบบว่าวันนี้ก็มีพี่ๆน้องๆมาร่วมแสดงความยินดีกันเยอะเลย
ก็เป็นครอบครัวอีกครอบครัว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์นะคะอ่าแล้วก็อยู่ในภาควิชาวิจิตรศิลป์นะคะ โดยที่มีชายมีพี่บัณฑิตของวิจิตรศิลป์นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะก็อ่าสวัสดีค่ะพี่พี่ๆค่ะ สวัสดีค่ะอ่า
ค่ะ ก็ก็ต้องภูมิใจค่ะ เพราะกว่าจะเราจะจบมาอดหลับอดนอนก็เยอะเหมือนกันนะคะ
อ่าใช่
ก็ถามว่าภาคภูมิใจมากไหมมาก มันมันอธิบายไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าด้วยสภาพแวดล้อมสังคมเพื่อนฝูงรุ่นพี่รุ่นน้อง แล้วก็ครูอาจารย์ที่เขาเป็นบุคลากรที่แบบมีคุณภาพสูงมาก และเป็นกันเองกับเด็กมากเขา friendly กับทุกคนมากแล้วก็ดีใจมากที่จบที่นี่ครับ ที่ได้ใส่ชุดครุยได้ใส่ชุดของที่นี่
ปลื้มปลื้มแทนนะคะแล้วพี่ล่ะคะ
อ๋อ ก็กว่าจะฝ่าฟันอุปสรรค